นี่นะคะเห็นปะคะบรรยากาศยามเย็นของเฮานะคะนี่ค่ะ นี่นะคะม่วนแฮงค่ะมื้อนี้ลงแขกดำนานะคะมื้อนี้ นี่นะคะ เห็นบ่คะเนี่ยเฮ็ดนาบ่ได้เฮ็ดง่ายนะคะกว่าสิได้เข้ามานะคะกิโลก็ขอให้ได้แพงๆแน่เด้อค่ะเบิ่งที่ราคานี่เวลาลกนี่ค่ะลกเบิ่งที่ราคานี่ค่ะกลัวเช่าอะไรเช่าหน้าเฮาสิค่ะนะคะ เตะกา แล้วก็เอาไปทอบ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 นะคะ นี่นะคะนี่ดินั่นเบิดนะคะเตะ นั่นนั่นเห็นบ่คะตรงไงตรงหน้าตาเฮานะคะ นี่พี่น้องเฮานะคะ มาซอยกันลกกาเพื่อสิเอาไว้ไปดำหน้าที่เหลืออยู่นะคะ มันบ่พอบางมือนี้นะคะ พี่น้องเฮากับมาทำการลกกานะคะลกกาถอนต้นกาเอาไปดำหน้านะคะนี่ดิชาก็เอาบรรยากาศได้ถูกไงทุ่งนาเป็นธงใหญ่เลยนะคะ มาให้ชมนะคะ เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ กระมัว สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ นิชาสีพามาชมการลกกา หรือการถอนต้นเขาซึ่งเฮาวานหนาๆเอาไว้สำหรับสิไปดำหน้านะคะก็เอิ้นว่าลกกานะคะ เตะกา แล้วก็เอาไปทอบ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 นะคะ นี่นะคะนี่ดินั่นเบอร์นะคะเตะ นั่นนั่นเห็นบ่คะเอายังมีอยู่นะคะ อยู่บ้านด้วนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษค่ะ นี่นะคะลกกาเด้อค่ะนี่มาลกกาน้ำกัน กาป้าปิ้งก็กินน้ำกัน ข้าวก็กินน้ำกันนั่งน้ำกันโอ้ยมัวแน่งเคยบ่คะดำไหนดำนารวมกันแล้วก็มากินนั่งกินข้าวน้ำกันโสเลกันบรรยากาศเก่าๆของห้านี่ นี่นะคะ เดี๋ยวนี่ค่ะ เตกานะคะ
อีหลีได้นี่
นี่นะคะ ดีค่ะ โอ้ยมาโดยใจนะคะตั้งใจตั้งหยังเฮ็ดเลยนะคะดิ เตะออกนี่คือเตะคนมีความขยันแล้วก็มันแห้งค่ะ ซ้ำหนึ่งบ่ได้ว่าสิมานะคะ เงินซื้อบ่ได้นะคะ มาโดยเอาไปดำนะคะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศของมือดำหน้ามือ สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ นิชาสีพามาชมการลกกา หรือการถอนต้นเขาซึ่งเฮาวานหนาๆเอาไว้สำหรับสิไปดำหน้านะคะก็เอิ้นว่าลกกาก็เป็นมัดเขามัดกาของเฮานะคะนิชาก็เอาบรรยากาศการดำนาการลกกามาให้ชมนะคะมื้อนี้วันที่ 4 กรกฎาคม 2566 นะคะ การลกกานะคะ นี่เป็นการลกกานะคะ เบิ่งนะคะ ผู้ชำนาญการลกกาก็สิลกแบบนี้ละค่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่เอาว่างไว้ว่างไว้เพื่อล่อร่วมกันนะคะ อันนี้นะคะนี่กับเตกา นี่นะคะก็เป็นมัดกานะคะ ที่พวกเฮาลกกา นี่นะคะลกกาตอนเย็นๆแล้วนะคะกับมีมัดกาแบบนี้ละค่ะ นี่นะคะ เป็นมัดกาที่ลกนะคะนะคะ เตกา แล้วก็เอาไปทอบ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 นะคะ นี่นะคะนี่ดินั่นเบอร์นะคะเต นั่นนั่นเห็นบ่คะ นี่นะคะก็เป็นมัดกานะคะ ที่พวกเฮาลกกา นี่นะคะลกกาตอนเย็นๆแล้วนะคะกับมีมัดกาแบบนี้ละค่ะ นี่นะคะ เป็นมัดกาที่ลกนะคะนี่นะคะเห็นบ่คะบรรยากาศยามเย็นของเฮานะคะนี่ค่ะ นี่นะคะม่วนแฮงค่ะมื้อนี้ลงแขกดำนานะคะมื้อนี้ นี่นะคะ เห็นบ่คะนี่เอาไปดำนะคะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศของมือดำนามือนั่นนะคะ พี่น้องเฮาเดี๋ยวมาเห็นหน้ารวมกันกับมวลนะคะ นี่มีความสุขค่ะ นะคะ เห็นปะคะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศนะคะ เป็นบรรยากาศหรือถอนกล้า ต้นกล้าข้าวนั่นเองนะคะ อยู่ในทุ่งนานะคะ อยู่หน้าทุ่งนะคะ มื้อนี้บรรยากาศวันที่ 4 กรกฎาคม 2566 นะคะ มาชมทุ่งชมวิวค่ะ หลกลักษณะแบบนี้นะคะ กะหลกแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ การหลกกล้ากะหลกแบบนี้เลยนะคะ หลกแบบนี้นี่ค่ะ บ่มีน้ำหลายนะคะ กะหลก หลก หลก อย่าให้มันขาดนะคะ นะคะ ก็คือนะคะ เพราะว่าดำยังบ่ทันเสร็จนะคะ ตอนนี้นะคะ สิไปดำตอนเย็นๆต่ออีกนิดนึงอยู่นะคะ นี่ค่ะ นิชาก็เอาบรรยากาศนะคะ ในทุ่งไฮ่ทุ่งนาตอนที่หลกกล้านะคะ ตอนนี้เป็นตอนคนมีความขยันแล้วก็หมั่นแฮงค่ะ ส่ำหนึ่งบ่ได้ว่าสิมานะคะ เงินซื้อบ่ได้นะคะ มาด้วยใจทั้งนั้นเลยนะคะ มาด้วยใจทั้งนั้นทุกๆคนนะคะ เอามาค่ะ มาโชว์หน่อย อันนี้เป็นคุณยายหลินนะคะ คุณยายหลินนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ นี่กล้ามาสวยๆเลยค่ะ ของท่านนะคะ พี่น้องเฮาเดี๋ยวมาเห็นนารวมกันกับม่วนนะคะ นี่มีความสุขค่ะ นะคะ เห็นปะคะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศนะคะ เป็นบรรยากาศมื้อดำนา มื้อหลกกล้านะคะ มาให้ชมนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นมัดกล้านะคะ ที่พวกเฮาหลกกล้า นี่นะคะ หลกกล้าตอนเย็นๆแล้วนะคะ ก็มีมัดกล้าแบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะ เป็นมัดกล้าที่หลกนะคะ ค่ะ มานานะคะ ไฮ่ตรงนี้คือไฮ่ที่เฮาเอาไว้หว่านกล้านะคะ หว่านกล้าก็คือหว่านข้าวหนาๆ เพื่อสิเอาไปดำนานะคะ เรายังมีอยู่นะคะ อยู่บ้านด้วนใหญ่ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษค่ะ นี่นะคะ หลกกล้าเด้อค่ะ นี่มาหลกกล้านำกัน อากาศยามเย็นๆนะคะ ของเฮานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แดดเริ่มมาแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นตอนเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ นิชากับบรรยากาศยามเย็นๆ ในทุ่งไฮ่ทุ่งนานะคะ นะคะ เตะกล้า แล้วก็เอาไปทอบ ทอบ ทอบ ทอบนะคะ นี่นะคะ นี่ นั่น เบิดนะคะ เตะ นั่น นั่น เห็นบ่คะ ค่ะ มานานะคะ ไฮ่ตรงนี้คือไฮ่ที่เฮาเอาไว้หว่านกล้านะคะ หว่านกล้าก็คือหว่านข้าวหนาๆ เพื่อสิเอาไปดำนานะคะ เตะให้ขี้ตมมันออกนะคะ แล้วก็ล้างเหงื่อล้างไงออกนะคะ ก็คือเศษสกปรกนี่นะคะ ออก นี่นะคะ พี่น้องเฮานี่นะคะ มาซอยกัน เอาใจมาซอยเลยนะคะ เขาแยบการหลกกล้านะคะ นี่เป็นการหลกกล้านะคะ เบิ่งนะคะ ผู้ชำนาญการหลกกล้าก็สิหลกแบบนี้แหละค่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่ เอาวางไว้ วางไว้ เพื่อรอรวมกันนะคะ อันนี้นะคะ นี่ก็เตะกล้า เตะให้ขี้ตมมันออกนะคะ แล้วก็ล้างเหงื่อล้างไงออกนะคะ ก็คือเศษสกปรกนี่นะคะ ออก นี่นะคะ พี่น้องเฮานี่นะคะ มาซอยกัน เอาใจมาซอยเลยนะคะ เขาแยบหรือถอนกล้า ต้นกล้าข้าวนั่นเองนะคะ อยู่ในทุ่งนานะคะ อยู่หน้าทุ่งนะคะ มื้อนี้บรรยากาศวันที่ 4 กรกฎาคม 2566 นะคะ มาชมทุ่งชมวิวค่ะ หลกกล้านะคะ เบิ่ง นี่นะคะ บ่แม่นดำนานะคะ ตอนนี้คือตอนที่หลกกล้านะคะ หลกกล้านะคะ เพื่อสิเอาไปดำนาก็คือขอถอนต้นกล้านะคะ ถอนต้นข้าวเพื่อสิ นะคะ เห็นบ่คะ บรรยากาศ บรรยากาศยามเย็นของเฮานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ม่วนแฮงค่ะ มื้อนี้ลงแขกดำนานะคะ มื้อนี้ นี่นะคะ เห็นบ่คะ นี่ก็เป็นมัดข้าวมัดกล้าของเฮานะคะ นิชาก็เอาบรรยากาศการดำนาการหลกกล้ามาให้ชมนะคะ มื้อนี้วันที่ 4 กรกฎาคม 2566 นะคะ คุณยายนะคะ ดูนะคะ นี่บ่แม่นว่าซำหนึ่งสิได้มาได้เด้อค่ะ เงินซื้อบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแบบธรรมดานะคะ เฮ็ดแบบคุณภาพนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ดีนะคะ เห็นบ่คะ ดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ นิชาสิพามาชมการหลกกล้า หรือการถอนต้นข้าว ซึ่งเฮาหว่านหนาๆ เอาไว้สำหรับสิไปดำนานะคะ ก็เอิ้นว่าหลกกล้านะคะ เตะกล้า แล้วก็เอาไปทอบ ทอบ ทอบ ทอบนะคะ นี่นะคะ นี่ดิ นั่น เบิดนะคะ เตะ นั่น นั่น เห็นบ่คะ ปลาปิ้งก็กินนำกัน ข้าวก็กินนำกัน นั่งนำกัน โอ้ย ม่วนแฮง เคยบ่คะ ดำไฮ่ดำนารวมกันแล้วก็มากินนั่งกินข้าวนำกัน โสเหล่กัน บรรยากาศเก่าๆ ของเฮา ชาก็เอาบรรยากาศยามเย็นนะคะ มาให้เบิ่งค่ะ มาหลกกล้า เห็นบ่คะ นะคะ คือตะกร้า ตะกร้าก็คือการหว่านข้าวถี่ๆ เอาไว้สำหรับเพื่อสิถอนต้นกล้านะคะ เพื่อที่สิเอาไปดำนาต่อ ชาก็เอาบรรยากาศยามเย็นนะคะ มาให้เบิ่งค่ะ มาหลกกล้า เห็นบ่คะ นะคะ คือตะกร้า ตะกร้าก็คือการหว่านข้าวถี่ๆ เอาไว้สำหรับเพื่อสิถอนต้นกล้านะคะ เพื่อที่สิเอาไปดำนาต่อค่ะ คือบรรยากาศหลกกล้าบ้านเฮานะคะ ตอนเย็นๆ นะคะ แดดลมลมตกแล้วค่ะ บรรยากาศนี่ค่ะ เตะเตะแล้วก็ทอบทอบนะคะ นี่ทอบทอบเลยค่ะ คุณยายโหนงค่ะ คุณยายลีดค่ะ คุณยายลีดนะคะ เป็นผู้ทอบนะคะ โอ้ย เก่งแฮงค่ะ ทุกๆ ปลาปิ้งก็กินนำกัน ข้าวก็กินนำกัน นั่งนำกัน โอ้ย ม่วนแฮง เคยบ่คะ ดำไฮ่ดำนารวมกันแล้วก็มากินนั่งกินข้าวนำกัน โสเหล่กัน บรรยากาศเก่าๆ ของเฮานะคะ พี่น้องเฮาได้มาเฮ็ดนารวมกันกับม่วนนะคะ นี่มีความสุขค่ะ นะคะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศนะคะ เป็นบรรยากาศ นี่นะคะ การหลกกล้าก็มีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เฮาก็หลกกล้านะคะ หลกกล้าตรงไฮ่ตรงนาตะเฮานะคะ นี่พี่น้องเฮานะคะ มาซอยกันหลกกล้า เพื่อสิเอาไว้ไปดำนาที่เหลืออยู่นะคะ มันบ่พอวังมื้อนี้นะคะ พี่น้องเฮาก็มาทำการหลกกล้านะคะ อันนี้ได้นะคะ นี่หลกกล้านะคะ หลกกล้านั่น ทางพุ้นก็มีการเตะกล้านะคะ นี่นะคะ ก็เป็นมัดกล้านะคะ ที่พวกเฮาหลกกล้า นี่นะคะ หลกกล้าตอนเย็นๆ แล้วนะคะ ก็มีมัดกล้าแบบนี้ล่ะค่ะ นี่นะคะ เป็นมัดกล้าที่หลกนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ นิชาสิพามาชมการหลกกล้า หรือการถอนต้นข้าว ซึ่งเฮาหว่านหนาๆ เอาไว้สำหรับสิไปดำนานะคะ ก็เอิ้นว่าหลกกล้านะคะ เตะกล้า แล้วก็เอาไปทอบ ทอบ ทอบ ทอบนะคะ นี่นะคะ นี่ดิ นั่น เบิดนะคะ เตะ นั่น นั่น เห็นบ่คะ ก็หลกกล้านะคะ เบิ่ง นี่นะคะ บ่แม่นดำนานะคะ ตอนนี้คือตอนที่หลกกล้านะคะ หลกกล้านะคะ เพื่อสิเอาไปดำนาก็คือขอถอนต้นกล้านะคะ ถอนต้นข้าวเพื่อสิเฮ็ดนาบ่ได้เฮ็ดง่ายนะคะ กว่าสิได้ข้าวมานะคะ กิโลก็ขอให้ได้แพงๆ แน่เด้อค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะนี่ เวลาหลกนี่ค่ะ หลกเบิ่งติล่ะค่ะนี่ค่ะ กว่าชาวไร่ชาวนาเฮาสิเฮ็ดนาบ่ได้เฮ็ดง่ายนะคะ กว่าสิได้ข้าวมานะคะ กิโลก็ขอให้ได้แพงๆ แน่เด้อค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะนี่ เวลาหลกนี่ค่ะ หลกเบิ่งติล่ะค่ะนี่ค่ะ กว่าชาวไร่ชาวนาเฮาสิ คนมีความขยันแล้วก็หมั่นแฮงค่ะ ส่ำหนึ่งบ่ได้ว่าสิมานะคะ เงินซื้อบ่ได้นะคะ มาด้วยยามเย็นๆ นะคะ ของเฮานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แดดเริ่มมาแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นตอนเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ นิชากับบรรยากาศยามเย็นๆ ในทุ่งไฮ่ทุ่งนานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ เตะกล้านะคะ
อีหลีได้นี่
นี่นะคะ ดีค่ะ โอ้ย มาด้วยใจนะคะ ตั้งใจตั้งหยังเฮ็ดเลยนะคะ นี่ เตะออกนี่คือเตะนะคะ เห็นบ่คะ บรรยากาศยามเย็นของเฮานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ม่วนแฮงค่ะ มื้อนี้ลงแขกดำนานะคะ มื้อนี้ นี่นะคะ เห็นบ่คะ นี่นะคะ เห็นบ่คะ บรรยากาศยามเย็นของเฮานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ม่วนแฮงค่ะ มื้อนี้ลงแขกดำนานะคะ มื้อนี้ นี่นะคะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ คือบรรยากาศหลกกล้าบ้านเฮานะคะ ตอนเย็นๆ นะคะ แดดร่มลมตกแล้วค่ะ บรรยากาศนะคะ เพราะว่าดำยังบ่ทันเสร็จนะคะ ตอนนี้นะคะ สิไปดำตอนเย็นๆ ต่ออีกนิดนึงอยู่นะคะ นี่ค่ะ นิชาก็เอาบรรยากาศนะคะ ในทุ่งไฮ่ทุ่งนาตอนที่หลกกล้านะคะ ตอนนี้เป็นตอนกล้า ตอนนี้ก็เริ่มหลก